สะเทือนใจ ไฟไหม้ตึก 4 ชั้นกลางเมืองสุพรรณบุรี ฆ่าชีวิตอดีตสจ.พร้อมครอบครัวรวม4 ศพ เหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืด ของวันที่ 11 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 5 นาฬิกา เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ 4 ชั้น บริเวณถนนพระพันวษา สี่แยกนางพิมพ์ ตำบลท่าพี่เลี้ยง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี อาคารดังกล่าวเป็นตึกแถวที่เปิดเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้าง และเครื่องมือไฟฟ้า โดยเจ้าของคือนายภูสิทธิ์ รุ่งโรจน์ชัยพร อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ.สุพรรณบุรีเขต 1 และเป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกอบจ.ในเขตเดียวกัน หลังได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พร้อมรถดับเพลิงกว่า 10 คันรีบรุดมายังที่เกิดเหตุ เนื่องจากอาคารดังกล่าวตั้งอยู่ในย่านการค้าที่มีอาคารพาณิชย์ตั้งเรียงรายติดกัน ทำให้มีความเสี่ยงที่ไฟจะลุกลามไปยังอาคารข้างเคียง ภายในอาคารมีวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี เช่นสีทาบ้าน อุปกรณ์ก่อสร้างและเครื่องมือไฟฟ้าต่างๆ ซึ่งทำให้เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว ขณะเกิดเหตุนายพลศักดิ์ รุ่งโรจน์ชัยพรอายุ 77 ปีพ่อของนายภูสิทธิ์ เปิดเผยว่าตนพยายามโทรศัพท์ติดต่อบุตรชายและครอบครัวทันทีที่ทราบข่าว แต่ไม่สามารถติดต่อได้ ทุกสายเรียกเข้าไม่ได้รับการตอบรับ จากข้อมูลเบื้องต้นพบว่ามีผู้อาศัยอยู่ภายในอาคารทั้งหมด 4 คน ได้แก่นายภูสิทธิ์ รุ่งโรจน์ชัยพรอายุ 52 ปี นางกนกวรรณ รุ่งโรจน์ชัยพรอายุ 49 ปีภรรยา นายธีรวัฒน์ รุ่งโรจน์ชัยพรอายุ 26 ปีลูกชาย และนางสาววรศิริ รุ่งโรจน์ชัยพรอายุ 24 ปีลูกสาว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงในการควบคุมเพลิง หลังสามารถควบคุมเพลิงได้ เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบพื้นที่ภายในอาคาร พบกลุ่มควันหนาแน่นและทรัพย์สินภายในอาคารเสียหายทั้งหมด บริเวณชั้น 2 ตรงบันไดพบร่างของนายภูสิทธิ์ ส่วนที่ชั้น 3 ซึ่งเป็นห้องนอนพบร่างของนางกนกวรรณ พร้อมลูกชายและลูกสาว ทั้งหมดเสียชีวิตในลักษณะพยายามหลบหนีจากเปลวเพลิง แต่ไม่สามารถหนีออกมาได้เนื่องจากอาคารติดเหล็กดัดทุกจุด และไม่มีช่องทางหลบหนีฉุกเฉิน เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชนในพื้นที่ และคนรู้จักของครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างมาก โดยเฉพาะนางวาสนามาตศรีอดีตสจ.อูทอง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของครอบครัว ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เธอพยายามโทรศัพท์หานายภูสิทธิ์และภรรยาหลายครั้ง แต่ไม่ได้รับการตอบรับเช่นกัน หลังจากทราบข่าวว่าเพลิงสงบและพบว่าครอบครัวนี้เสียชีวิตทั้ง 4 คน เธอถึงกับช็อกและเสียใจอย่างที่สุด นายเอกพันธ์อินใจเอื้อนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นผู้ประสานงานในการดับเพลิงครั้งนี้ เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืด ทำให้การควบคุมเพลิงเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากภายในอาคารมีวัสดุติดไฟง่าย อีกทั้งการเข้าถึงจุดต้นเพลิงก็เป็นไปอย่างลำบาก เพราะอาคารล็อกประตูแน่นหนา และกระจกทุกบานติดเหล็กดัด เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีงัดประตู และทุบกระจกเพื่อให้สายดับเพลิงสามารถเข้าถึงจุดที่ไฟลุกไหม้ได้ จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุของเพลิงไม่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากอาคารนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าและก่อสร้าง ซึ่งมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ต้องรอผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้ง หลังจากพื้นที่เกิดเหตุได้รับการเคลียร์ และสามารถเข้าไปตรวจสอบได้อย่างปลอดภัย ด้านนายกลวัฒน์ทรัพย์สมสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจอย่างยิ่ง และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการป้องกันอัคคีภัยในอาคารพาณิชย์ โดยเฉพาะในอาคารที่มีการติดเหล็กดัด เจ้าของอาคารควรเตรียมช่องทางฉุกเฉินไว้สำหรับกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยสามารถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังเหตุการณ์นี้ เจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้ง 4 คน ส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลสุพรรณบุรี เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย พร้อมทั้งแจ้งญาติผู้เสียชีวิตให้มารับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาสำหรับมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นอยู่ระหว่างการประเมินจากเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เหตุการณ์นี้ยังเป็นอุทาหรณ์สำหรับการออกแบบอาคาร และระบบไฟฟ้าในพื้นที่ที่มีวัสดุติดไฟง่าย การตรวจสอบระบบไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการวางแผนช่องทางหลบหนีในกรณีฉุกเฉิน จะช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ในอนาคต